น้องมาเบิ่งยกไว้ไว้ยกไว้ ยกไว้เร็ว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 
เอาไว้บ่ทันปลา
โอ้ บ่าวบอยคำชายชนะครับที่หัวดินที่อีสานครับมื้อนี้มาเยี่ยมยาม คุณแม่
สมพิษ
คุณแม่พีช
แม่พิษครับสมพิษบ่แม่
สมพิษจ้ะ
สมพิษครับ
คุณแม่สมเพชรบันคือนะครับตำบลหนองเมืองเนาะแม่เนาะ
บ้านคือพี่น้อง
จ้ะ
หามาอยู่ฟาร์มปลาเพิ่นครับมื้อนี้ครับ
ครับมื้อนี้ กว่าสิมาเบิ่งป่าน้ำคุณแม่ครับแล้วมา อุดหนุนน้ำคุณแม่น้ำครับ
สุปีเก่าน้ำเพิ่นไปเลี้ยงครับพี่น้องอยากได้ปลาพันธุ์ปลาปลานิ่มนะครับปลาตะเพียนปลาทับทิม
นี่พี่น้อง
มาหาคุณแม่สมเพชรบ้านคือได้เด้อครับ
นี่ครับตัวนี้น้อยสักนี้แม่เพิ่นว่าสิปล่อยลงนะครับผมปล่อยลง
ขายรุ่นขายรุ่นนี่
แต่ว่าสิขายรุ่นรุ่นนี้ครับผมพี่น้อง นะครับรุ่นรอดตายครับพี่น้อง
ตัวละบาท
ผมพี่น้องตัวใหญ่ครับผมพี่น้องครับ
ตัวละบาท
ตัวละบาทครับ
ซ้ำ
มาบ่
สม
สอง
ผิดหวังครับอ่า
ซ้ำสองนิ้วเฮา
ปีนั้นนะครับหมอลำยศนาเอาน้ำคุณแม่ไปปล่อยนะครับใหญ่เร็วครับปลาเพิ่นใหญ่เร็วแห้งครับ
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง
พี่น้องอยากได้มาติดต่อได้เลยนะครับเด้อนะครับอยู่บ้านคือครับคุณแม่สมเพชรนะครับ
ปลารุ่นแรก นี่
ฟาร์มปลาแม่พิษ
นี่
นี่ครับรุ่นรุ่นใหญ่ครับผมพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
นี่แหละครับ
เอ้า
<laughs> ตักตังว่าไม่แม่
ขาบ่ดีบ่แม่ คือเป็นทรงเจ็บขา
โอ้ย แม่บ่
ครับ
อ่ะ
นี่ครับผม
รุ่นนี้รุ่นนี้
รุ่นรุ่นใหญ่ครับผมพี่น้องรุ่น พี่พี่น้องบ่ต้องเบิ้งตัวน้อยครับเบิ้งตัวใหญ่ครับผมแม่เพิ่นสิคัดตัว
รุ่นสองนิ้วว่าซั่น
ตัวใหญ่นี่ครับผม
ครับรุ่นสองนิ้วครับพี่น้อง
ปลาในปลาในก็รุ่นตัวละห้าบาทตัวตัวใหญ่เติบอยู่ในกระสัง
นี่พี่น้อง ตัวน้อยนี่ อืม
อ๋อปลาในก็มีนะแม่
นะครับ
ปลา
สองตัวสาม
เนาะ
ในสีแดง
ตัวนี่ครับ
ครับ
รุ่นนี้ครับผม รุ่นใหญ่ครับที่ เอาจับขายครับพี่น้อง
เบิ่งแม่มันจะเอาขึ้นให้เบิ่ง
นะครับ แต่เบิ้งแม่เพิ่นสิยกขึ้นให้เบิ้งครับ
มันสิเข้ามาบ่ครับแม่
เอาแม่
เดี๋ยวก็ถ่าเจ้าข้าวมันมันมากินยุ่มยำยุ่มยำเฮากะยกสะดุ้งขึ้นนี่มาเจ้า
อ๋อ
อ๋อแม่
แม่ยก
แม่ให้อาหารไปไปบ่ครับ
เอาอาหาร
คุณเบิ่งที่ตัวปลา
ตัวงามอยู่ครับ
ผมพี่น้อง ใหญ่อยู่ด้วยครับผมพี่น้องปั้งใส่ฟ้ามือกัน
สองนิ้ว
สองนิ้วอยู่เลยครับผม
มันดิน
อย่าดินอย่าดินอย่าดัน
คุณแม่เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับ
อันสองนิ้วครับผม สองนิ้วอีดีครับผมพี่น้อง
ปลารุ่นแรกไงไว้
ครับ ใหญ่ไว้อีหลีครับรับประกันอยู่ครับเพราะว่าหมอลำยศนาเคย
เคยไป
มา เคยเอาน้ำเพิ่นไปแม่เพิ่นเอาไปส่งนะครับ
แม่ครับผม
แล้วก็โตใหญ่ครับโตใหญ่เร็วอยู่ครับ แล้วก็มาอีกนะครับมาหาคุณแม่เพิ่นอีกครับ นี่คือบริเวณบ้านของคุณแม่นะครับบริเวณ
โอ้
เดี๋ยวถ่าย
ฟาร์มบริเวณ
คุณ
เดี๋ยวถ่ายยกสะดุ้งแล้วกันยังสิจับปลาในให้เบิ่ง
สระ ครับ พี่น้องอยากได้นะครับมาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับอยากได้ปลา
แม่มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
ตัวงามๆครับ
มีจ้ะ
แม่ฝากฝากเบอร์ไว้น้ำไอ้นี่ครับแม่
ชื่อเบอร์เจ้าของบ่ได้
เอาชื่อเบอร์เจ้าของบ่ได้อะบาดคุณแม่ พี่น้องบ้านใกล้เคียงครับบ้านคือครับ อยากได้ปลาครับผมสั่งน้ำคุณแม่ได้ครับมาอุดหนุนเด้อพี่น้อง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองครับ
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
แปดหนึ่งเก้าสอง
แปดหนึ่งเก้าสองครับ
จ้ะ
แม่สมพิษครับบ้านคือครับ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมสิลงเข้าไปในช่องให้เลยครับ
ครับพี่น้อง ต้องการปลาครับผมพี่น้อง อยากได้ปลาไปปล่อยครับสาครับ ยุคนี้สมัยนี้ต้องหาแบบนี้แหละครับผมพี่น้อง
โอ้
ซื้อกินกับบ่ไหวพี่น้องครับ
นั่นเด็นั่นเด็มันพ่วมเขาแต่ว่าสิบ่ได้เข้าหลาย บางเด้อสิลองยกเบิ่ง
คุณแม่เพิ่นเอา สะดุ้งลงจุ่มนะครับ
พี่น้อง ยกนะพี่น้อง
น่านะครับ
โอ้
โอ้ครับ
ถ้าเฮายกเอาจังซี่ปลามันสิบ่ซ้ำนั่นนะ
นี่ครับ
แม่นูครับแม่ครับแม่นู
ถ้าตึกเอาหรือว่าสอนแยงเอามันสิซ้ำ
ครับ
คุณครับพี่น้อง
นี่คือยกเอาดอๆเลยนี่
ครับผม
เฮาก็เอามาเฮาก็มาคัดใส่กระชังไว้ไผเจียวก็ตักขาย
แม่ เออ
นี่ครับ
นี่นี่มันหน่อยเด้นี่แม่แม่ยกไว้ให้เบิ่งซื่อ
เนี่ยครับเบิ่งพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
ปลาตัวงามเลยครับ
ตัวปลาครับ
งาม
คุณครับรุ่นปลา
ธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติบ่อธรรมชาติคุณแม่ยกสะดุ้งให้นะครับ
เพราะว่า เพราะว่าแล้วแล้วแม่ก็ฟันผักบุ้งลงให้กิน
พี่น้อง
โอ้
ตัวงามครับผมมันนี่ก็สิตักออกไปคัดครับพี่น้อง
เอามาขัด
แม่มันนี่
ตักให้เพิ่นเลยไป
แม่
บ่อันนี้แหละ
นี่แม่แม่เราตักได้
อืม
พี่น้องอยากได้พันธุ์ปลาทับทิมปลานิ่นปลาในปลาตะเพียน
ครับ
นะครับมาหาคุณแม่สมพิษได้ครับอยู่บ้านคือตำบลหนองเมืองอำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานะครับ
โอ้
นี่แหละครับผม
คนว่าเนาะ หากินเลี้ยงลูก ต้องผ่า
บ่าวหมอลำยศนารับประกันพี่น้องปลาเพิ่นนี่ใหญ่ใหญ่เร็วครับ
รับประกันอีหลีครับผมพี่น้องครับ
เพิ่นเอาไปเลี้ยงแล้วได้ผลดีอีหลีนะครับกินอาหารก็ดีครับ
เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับผม
พี่น้องมาก็มาถามหาโลดครับคุณแม่สมพิษบ้านคือว่าสั่น ตำบลหนองเมืองอำเภอเมืองสามสิบของเฮาปลาตัวงามอีหลี
แม่ปล่อยลงอีกได้ป่ะครับ
ฮะ
ครับบ่ขายบ่แพงพี่น้อง
ปล่อยลงอีกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเอียง มันต้องเอียงเพราะว่าอัน
จุ่มลงอีกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เรามาจุ่มลงอีกเบิ่ง งาม เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรลงไว้ให้พี่น้องใน
เดี๋ยว
พี่
ช่องนะครับใส่ใส่ลิงก์นะครับเด้อ
น้อง ยกเมื่อกี้ครับผมพี่น้อง
โทรหาคุณแม่ประสานกับคุณแม่ไปโหลดว่าใส่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับ
โอ้ตัวงามครับผมพี่น้องไส้นี้ครับไส้นี้ครับที่คุณแม่เพิ่นที่เอาออกขายครับ
เริ่มจากหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทขึ้นไปครับแต่ว่าปลาโตงามนะครับ
พี่น้อง พี่น้อง ตัวละบาทด้วยครับนี่ครับตัวละบาทครับ
ตัวละบาทนี่คือขายให้เล่ๆเลย
ครับมีทุกไส้ทุกราคาครับพี่น้อง
ขายเรื่อยๆแต่ว่าหมองหมองอื่นมีจะตัวซ้ำนี่พี่น้อง
แต่ละปีนี่ซ้ำนี่ตัวละสาม
นี่พี่น้อง
ครับแม่
รุ่นอื่นมิมิแต่ซ้ำนี่ครับมีมีแต่ตัวละนิ้วครับผมพี่น้องรุ่นอื่นฟาร์มอื่นครับ
คุณแม่สมพิษนะครับ ฟาร์มปลาเพิ่นอยู่บันคือเด้อครับ
ก็บอยไปซื้อมาแล้วครับผมพี่น้องแต่ว่า บ่ได้ ตึงบ่ได้ใหญ่คือของคุณแม่เลยครับ
บ้านคือตำบลหนองเมืองหาบ่ยากดอกพี่น้อง อำเภอเมืองสามสิบของเฮาครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์นะครับ
คุณแม่เพิ่น คุณแม่เพิ่นขายเพิ่นขายแต่มาตรฐานครับรุ่นสองนิ้วใหญ่ๆเลยพี่น้อง ตัวละบาทครับ เป็นตะเลี่ยงตะป้อยครับผมพี่น้อง
ยกขึ้นมากันนะบ่าวบอยเบิ่งนี่พี่น้องใส่ปลาเพิ่น ตัวน้อยแห้งแม่เพิ่นก็สิเอาปล่อยลงในสระคือเก่าครับเพิ่นคัดใส่ให้พี่น้องแบบงามๆเลยพี่น้องครับเบิ่ง
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำคุณแม่ครับผม
คุณแม่เพิ่นก็โลดอยู่นะครับอยู่
ธรรมดาเนาะแม่เนาะบ่ขยันเฮ็ดขยันหาครับจักเสีย
มันนั่น
จังใดเนาะแม่เนาะ
บ่มีรายได้ทางใดเลยเด้
แม่นครับหมอลำก็ถูกยกเลิกเบิดตันตีบไปเบิดได้แม่ เงินก็บ่
เงิน
บ่มีรายได้ทางใดแล้วเฮา
มีอิหยังก็บ่มีตันไปเบิด
รายได้บ่มีมาเฮาใส่แต่เงินเก่าจนสิหมดล่ะ
เงินเก่านั่นก็มีใส่ก็ใครอยู่
มันมันบ่มีเลยล่ะครับนี่
มันบ่มีคือแม่
เท่านั้นแล้ว แต่จังว่าว่า
เดี๋ยวสิโทรถามอาจารย์ไก่เบิ่งเพิ่นสิเอาบ่
เออโทรโทรถามลูก
น่ะอีกผู้หนึ่งพอได้มาแล้วนะสิถามเพิ่น
โทรถามอันเพิ่นอันอุดหนุนอีแม่แหน่
หากินเลี้ยงลูกใช่ล่ะผู้เดียวอยู่นี่โอ้ย มื้อละสี่ร้อยมื้อละสี่สิบห้าสิบบ่อยู่
เพิ่นไปไสแม่
อันยังเรียนอยู่มสามนี่ลูกใช่ล่ะ
โอ้ ลูกสาวไปไสซั่นครับอีกผู้หนึ่งน่ะ
ลูกสาวลูกชายเขาใหญ่ครอบครัวหมดล่ะ
เดี๋ยวมาถามว่าเบิ่งปลาน้ำกันนะครับผมพี่น้องครับผม
เขาก็ไปเพราะเขา
เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นกำลังตักปลาขึ้นมาครับพี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับอันนี้
นี่บ่บ่ได้เว้าให้ได้นี่คัด
โอ้ตัวงาม
คัดเอาแต่ตัวใหญ่นี่นี่ตัวน้อยมันปนอยู่ในกระสังเก่า นี่รุ่นนี่
โอ้ย เพิ่นคัดเอาตัวรุ่นนี้ให้อีหลีครับผมพี่น้อง
รุ่นใหญ่นี่ตัวน้อยนี่คือคือมันติดอยู่กระสังเก่าบ่ได้เทออกนะ
คุณครับมีตัวรุ่นใหญ่อีหลีครับ
รุ่นนี่นั่นตัวละบาทให้เลยหัวปีนี่เปียปลารุ่นนี่ใหญ่ไว้
อืม คุณครับผมฟังฟังคุณแม่เพิ่นเว้าครับ
แม่นใหญ่ไว้อีหลีครับ
เพราะว่าขันรุ่นสองรุ่นสามนี่อยากอยากอ้างแน่ แต่รุ่นนี่ไปปล่อยลงเดี๋ยวนี้พวกเขาปล่อยแต่หัวปีบ่มันเข้าสี่สามนิ้วกว่าแล้วบ่ นี่รุ่นน้อยๆก็เทถิ่มนั่นสิ
ครับ
นี่มีแต่รุ่นนี้
คุณคุณพี่น้อง ตัวปลาว่าแม่นโอ้บ่ได้
ปลาเพาะอยู่กับนี่บ่ได้ซื้อมาแต่หม่องอื่นปลาซื้อมาแต่หม่องอื่นเขาเอามาใส่ไว้ คือฟาร์มอื่นนั่นมาถือน้ำเฮานอก
แม่ถ้าสมมุติเพิ่นเอานี่แม่สิเอาไปส่งเพิ่นบ่ทางใด
ปลาแล้วแต่สั่งจ้า
สั่งเท่าใดขึ้นไปครับแม่
อืม
เท่าใดกะ ได้ เท่าใดก็ได้
นะครับ แม่เอาไปเทไว้ข้างบนบ่
คัน ฮะ
หรือจะเอาไว้นี่ก่อน
บ่เอาไว้นี่คันมีผู้เอาจังสิตักให้เพราะว่ามันอยู่แจเพิ่นก็หลายอยู่นี่ยกให้เบิ่งซื่อๆยกให้เบิ่งว่าปลาตัวใหญ่ปานใดแม่คัดไว้นี่
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อครับผม
มาเล็ก น้าใจเพิ่นว่าเพิ่นไอ้เพิ่นสิเอาปลาอยู่บ่
อันนี้ปลาในนี่ตัวละหานี่
ปลาในไง
ปลาในท้อง ตัวละห้าบาท
แม่เพิ่นว่าให้ไปส่งผลไปได้บ่
ได้คันส่ง
ได้อยู่ดอกก็ของเฮานะเฮาก็เอาน้ำแม่ไปน้ำที่
ส่งหลายเอาหลายก็เดี๋ยวสิหารถไปส่งดอกไม่ยาก
อัน
นั่น ในไลฟ์แม่กะทิไปส่งคือเก่านั่นแหละ
ถ้าเอาหน่อยเพิ่นบ่ไปส่ง
แม่เอาปลานิ่นออกในเปียงครับนั่นตัวนั้น ปลานิ่นตัวนั้นเอามาไว้น้ำมูมัน
เจ้าก็คือบ่เอาเป็นพันเงินพุ่น
นี่ปลาใน
โอ้ปลาในตัวงามงามพี่น้องพุ่น
ตัวละหานี่รุ่นนี้
ตัวตัวละห้าบาท
เมื่อวานผมก็เอาลงเงินเป็นพันไปเลยการไป
พุ่นครับ
มันมันลงทีเดียวมันก็คุ้มตัวใจเพราะว่าปลา
ตัวงามตัวงามครับผมพี่น้องครับ
แม่นแม่น
เรางามแห้ง
แม่นมันก็สิใหญ่พร้อมกันไปเลย
ปลาในนี่คันคันเลี้ยงฮอดยามเกี่ยวข้าวนี่โตโตเป็นโล
โอ้ย บอกง่ายๆนะใจถ้าเอาไปบ่ผิดหวังเพราะว่าละข่อยไปถามมึงเบิดแล้วปลานั่น ปลาเขาขายตัวละสามบาทห้าบาทผมได้ไปส่งมาว่านี่ตัวนี้น้อยหนึ่ง
มีหมองนี่ถือที่สุดแล้ว ปลาคุณแม่น่ะถือที่สุดแล้วนี่
อันนี้ซื้อปลาแม่หมายเลยได้ถือก
สองนิ้วผู้เดียว
<laughs> คุณแม่ว่าซื้ออันนี้ซื้อปลาแม่ใหม่ก็เลยได้ถือว่าซะ
เออขันปลาฟาร์มเขานั่นตัวละห้าบาท
ใส่เพิ่นสิขายเฮาตัวละบาทมันใส่ละตัวละห้าบาทบ่ได้ใจจะไปรอเบิ่งโลดบ่มีถ้าท่านข่อยบ่มา
แมน น้องขอนน้องขอนนั่นขายใส่นี่นั่นตัวละ
โอ้พี่น้อง
ตัวละหา น้องขอนนั่น
ปลาในตัวงามงามบังไง
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีรถมาแม่ไปส่งเพิ่นจะเอาคันเงินแม่
ได้
ก็ไปส่งอันผมก็สิอันอัน
เอามือนี่แม่นบอก
เอาเอามื้อนี้ละครับ
เอามือนี่เดี๋ยวอันแม่ก็สิเอาขึ้นแล้วก็อัดแล้วก็บ่ยากดอกรถนั่น
แม่ อันน่ะใจจะบ่เอาปลานิ่นดำนำซะบ่
เจ้าสิเอาแต่ซีพีซะบ่ก็ปนกันไปซั่นตัว
เออกับปลานิ่นดำกับปลานิ่นใหญ่เฮาอยู่ในตลาดนี่ล่ะเขาเอิ้นนั่นน่ะปลานิ่นนั่นล่ะบ่แม่นปลาสีทองเด้
ปลาสีทองก็มีผลแน่เขาเอิ้นปลาเขาเอิ้นปลาทับทิม
เออก็มีปน เออก็แม่นครับปลานิ่นซีพีปลานิ่นดำนี่ล่ะ
ทับทิม ครับหาลูกค้าให้คุณแม่ครับเหลืออีกเหลืออีกคนนึงครับเดี๋ยวสิโทรถามให้
มันใหญ่ ตัวใหญ่แม่นบ่แม่
จ้ะ
เวลามันใหญ่ตัวละจักโลได้บ่
โต
โล
ถ้าอาหารเว้าถึงอาหารบ้างเนาะบ่ธรรมชาติทั้งหมดนั่น
ครับ
โตแปดขีดโตละโล
แปดขีดตัวละโลใหญ่สุด
หอดย่ามเขาเอานั่นหอดย่ามเกี่ยวเขานั่น
น้ำแก้วเขา
แบบนั้นขายในตลาดนั่นบ่แม่
แมนแมน
แม่นแม่นแบบเดียวกันหาอาหารเนาะพ่อมันก็ใหญ่ในใจบ่เห็นบ่ของข่อยนั่น
กาอาหารนี่บ่แม่นเกียซุมือ
ขนาดให้บ่ให้มันยังใหญ่
นี่ครับ
บ่ว่าซั่นดอก
พี่น้องมาเบิ่งยกไว้ไว้ยกไว้ ยกไว้เร็ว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 
บ่ไหวบ่ทันปลา
โอ
บ่ได้หลายซ้ำ
้เอาลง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 อวยไปอวยไป ปล่อยไหมครับผมพี่น้อง
โทรหายายไฟบ่ติดเดี๋ยวนี้
เอาจังสิ
หาลูกค้าให้คุณแม่ครับเจ้าหนึ่งเพิ่น ว่าเอาเงินพันหนึ่งแล้วครับผมพี่น้อง
เพิ่นสิเอาห้าร้อยมันก็เลยว่าเอาเห็นมันพอพันเป็นหยังอืม
ซอยเหลือกันครับผมพี่น้องยุคนี้เศรษฐกิจครับ
บ่แม่นว่าอันอันมาถามในบ้านเขาเจ้าก็ปีกายแม่เศร้าเลี้ยงอีหลี ปีกายนี่
อืม
ปีนี้อันแม่เลยว่าบ้าว่าสันเจ้าของเฮ็ดหยังก็บ่ไหว อัน เพาะลูกปลาไว้อีกก็นะว่าสัน
ครับ
จังว่าได้อัน เดี๋ยวพุ่นละเดี๋ยวอัน แม่อัน กินข้าวกินน้ำแล้วอันจัดการอันนี้หาผู้มาอันนี้ขึ้นซอยกับเดี๋ยวเสียน นั่นดอก
ครับ
เดี๋ยวเสียวอัดไปส่งดอกเด้อ
เดี๋ยว
ไปไปหาหมอลำแล้วเนาะ
ครับ ของหน้าเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเอาปลานิลซีพีนั่นพันเงินเพิ่นว่า
จ้า
ครับผมพี่น้องครับ
มันขายจังไดแม่เพิ่นขายจังไดก็
ใส่
พันเงินกับพันโตแม่นบ่ครับ
พันเงินกับพันตู พันพันเงินนี่กะ สิตื้มมีดอกจักถุงสองถุง
อ๋อ ครับผม
จังสีนะเป็น เป็นซ้ำว่าพันสอง
อ๋อเดี๋ยวผมสิโทรบอกเพิ่นถึงครับ
เออ
หกถุงห้าร้อยนะบ่แม่
เอาถุงห้าร้อย
อ๋อก็ซ้ำซ้ำกันหมดครับผม
บ้านเฮาเอง จ้า
หกถุงห้าร้อยซ้ำกันครับ ถุงห้าร้อย
เดี๋ยวโทรบอกเพิ่นก่อนเพิ่นถามอยู่แม่เพิ่นบ่เติมให้บ่เพิ่นว่า
บอกกับปกติคือหาหาร้อยเต็มตื้มถุงหนึ่ง
อ๋อผมผมหลงโทรหาอีแม่
<laughs>
ห้าร้อยก็เติมถุงหนึ่งครับ
เออเป็นเป็นปลาหกร้อย
อ๋อผมสิบอกเพิ่นนะ
ครับเป็นปลาหกร้อยตัว
พันหนึ่งก็ได้พันสอง
เงินห้าร้อย เงินพันหนึ่งก็
ได้พัน
ได้พันสองตัว
พันสองก็ซื้อซื้อ
พันสองร้อยตัวนี่ก็เป็นเงิน
เออเพิ่นเติมให้อยู่ดอกนะเลขพันหนึ่งก็ได้พันสอง
พันหนึ่งครับผม เว้าเองงงเองครับผมพี่น้อง
นะเลข เพิ่นเติมให้อยู่
พี่น้อง
เอออันเพิ่นขายตัวละบาทน่ะเพิ่นก็สิเติมไปให้อีก
ตื้อไม่สองร้อย
เติมให้สองร้อย แม่นเดี๋ยวเราเพิ่นสิเอาไปส่ง
บ่ได้บ่ได้เน้นนักปานนั้นดอก
ปลามันโตงามบ่ได้
ครับผมพี่น้องครับ
อันนี้ดอกปลามันโตงามหาตัวบ่ได้ดอกตัวละบาท
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำนี้เด้อพี่น้องครับ
ถ้าเว้าน้ำฟาร์มที่แม่เคยสั่งเขานั่นเขา
ขอบคุณพี่น้องครับผม
โอ้เอาปลานิ่นโลดนะเล็ก
เอาซ้ำนี่ตัวละห้าบาทยังวะ
ขอบคุณพี่น้องที่
มันโตงาม
ขอมารับชมครับให้กำลังใจครับบ่าวบอยคนชัย Channel ครับมีหัวเด่นถิ่นอีสานครับผมพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
ไปส่งอยู่หมายถึงว่า
เดี๋ยวจังใดก็
สองร้อยสามร้อยเพิ่นก็มาสิไปเนาะ
สิขอเบิ่งปลาก่อนครับผมพี่น้องครับเบิ่งปลาของคุณแม่ก่อนนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมี
ไป
เออเอาเป็นพันโลดไปมันใหญ่พร้อมกันโลด
แรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
แต่ว่าพันหนึ่งนั่นบอกนะใจแน่เพิ่นแถมให้สองร้อยตัว
ใจก็เคยไปส่งที่